สวัสดีครับวันนี้มาดูเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับเป็นเรื่องของ พระราชานุกิจในแต่ละวันนะครับหรือว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนั่นแหละนะครับเผื่อใครอยากรู้เนาะว่าแต่ละวันเนี่ยท่านทรงทำอะไรบ้างนะครับโดยบันทึกนี้มาจากผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ใกล้ชิดอย่างหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลนะครับบุตรสาวของกรมดำรงนั่นเองนะครับท่านได้ทรงบันทึกไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยท่านทรงไม่แข็งแรงมาแต่ไหนแต่ไรนะครับพระราชกิจประจำวันก็คือท่านจะตื่นจากบรรทมเนี่ยเวลา เก้าโมงเช้านะครับหลังจากนั้นท่านก็จะสรงน้ำทรงเครื่องนะครับแล้วก็เสวยเช้าแล้วก็จะเสด็จเข้าห้องทรงพระอักษรนะครับก็จะทรงเรื่องที่ค้างอยู่หลังจากนั้นราชเลขาก็จะเข้าเฝ้าให้ท่านเนี่ยทรงเซ็นนะครับเซ็นเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็มีประชุมนะครับอภิรัฐมนตรีอาทิตย์ละสองครั้งตอนเช้าถึงตอนเที่ยงนะครับตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะครับพอถึงเที่ยงวันปุ๊บบางทีก็ถึงบ่ายสองนะครับจึงเสด็จขึ้นไปเสวยอาหารกลางวันนะครับเสร็จแล้วก็จะทรงพระอักษรต่อถ้าทรงเหนื่อยอ่อนก็จะหยุดนะครับเล่นกับเด็กๆหรือว่าต่อดนตรีไทยทุกวันพฤหัสเนี่ยท่านก็จะเสด็จออกนะครับให้ข้าราชการแล้วก็คนอื่นๆได้เฝ้านะที่พระที่นั่งอนันตสมาคมวันใดที่ท่านไม่มีประชุมเนี่ยก็จะเสด็จลงไปทรงกีฬานะครับโดยกีฬาที่ท่านชอบก็จะมีกีฬาเทนนิสสควอชแล้วก็กอล์ฟนะครับแล้วบางครั้งก็จะเสวยน้ำชานะครับเพราะว่าท่านเป็นนักเรียนอังกฤษเนาะก็จะมีธรรมเนียมดื่มชานะครับดื่มชาช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็เสด็จขึ้นสรงน้ำนะครับเสวยเย็นก็จะประมาณสองทุ่มพอเสวยเสร็จแล้วก็จะทรงดนตรีรวมวงนะครับหรือว่าบางทีก็ทอดพระเนตรหนังฉายซึ่งมีหนังใหญ่มาจากโรงหนังเนี่ยมาฉายให้ดูนะครับแล้วว่ากันว่าท่านรัชกาลที่เจ็ดนะครับท่านทรง อ่านหนังสือเยอะมากนะครับในห้องเนี่ยมีหนังสือหลายพันเล่มเลยโดยกรมพระยาดำรงเนี่ยท่านภูลพิสมัยเนี่ยท่านได้เล่าเลยนะครับว่าเสด็จพ่อเนี่ยก็คือกรมดำรงเนี่ยนะครับได้ออกปากเลยนะครับว่าในหลวงอธิบายเรื่องคอมมิวนิสต์ได้ชัดกว่าพ่อทั้งๆนึกว่าเราก็อ่านอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็คือประมาณว่ากรมดำรงท่านก็คิดว่าท่านรู้แล้วนะครับแต่ว่าในหลวงเนี่ยท่านรู้ลึกกว่าซึ่งตามปกติท่านก็จะตื่น เก้าโมงนะครับแต่ว่าถ้ามีกิจการหรือว่ากิจกรรมพิเศษอะไรที่ต้องตื่นบรรทมเช้าท่านก็จะตื่นนะครับเช่นมีการต้องไปทอดพระเนตรการฝึกทหารในเวลาเช้าแล้วก็ต้องตื่นตั้งแต่ช่วงหกโมงนะครับแล้วก็ออกจากพระราชวังเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งบางวันก็จะเสด็จเยี่ยมเจ้านายแล้วก็ข้าราชการผู้ใหญ่ตามวังและบ้านนะครับโดยเฉพาะในวันที่มีงานมงคลตามบ้านขุนนางผู้ใหญ่ต่างๆแล้วท่านก็จะบรรทมประมาณเที่ยงคืนหรือว่า ตีหนึ่งนะครับแล้วแต่นะครับถ้ามีหนังสือราชการสำคัญเหลืออยู่ท่านก็จะนอนประมาณตีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับท่านได้ฟังเพลงนะครับอ่านหนังสือแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเนาะมีเพลงจากแผ่นเสียงเพลงหนึ่งชื่อ The Very Thought of You นะครับเมื่อนักร้องได้ร้องถึงท่อนที่พูดว่าฉันมีความสุขราวกับพระราชานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตรัสออกมาดังๆนะครับว่าฉันไม่มีความสุขเลยเจ้าโง่นะครับจริงๆก็ต้องเล่าไปถึง background นะครับว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นน้องเล็กนะครับพูดง่ายๆเป็นน้องเล็กในจำนวนพี่น้องนะครับซึ่งท่านไม่ได้คิดนะว่าท่านจะได้ขึ้นครองราชสมบัตินะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ต่างๆด้วยพรพิเศษทั้งหลายนะครับถ้าใครติดตามประวัติศาสตร์ก็จะทราบนะครับทำให้ราชสมบัติเนี่ยก็ตกมาที่ท่านนะครับแล้วก็ท่านก็มีความหนักใจพอสมควร วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ